สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคน สวัสดีลุงป้า ลูกหลาน ผมทวีคนเดิมครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ถือโอกาสลงฮานอยวันที่สิบสี่นะครับอ่าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันสำหรับงวดประจำวันที่สิบสามนั่นเขาอยู่ที่ อ่ารูดหลักแปดพี่น้องเขาที่แปดห้าเอาแปดหกพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยเขาที่แปดหกหกแปดได้พี่น้องเด้อนะครับแล้วก็เข่าสามน้อยพี่น้องนะครับรูดหลักแปดเข่าสามน้อยเข่าตัวตรงๆเจาะๆนั่นก็คือแปดหกพี่น้อง นะครับให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันว่างวดนี้วันที่สิบสี่นี่สิเป็นจังใดสำหรับฮานอยนะครับของช่างเสถียรนะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับแตกทุกมือปังทุกวันพี่น้องนะครับสำหรับฮานอยนะครับพี่น้องติดตาม รับชมรับฟังทาง YouTube หรือว่าทางหน้าเฟซพี่น้องก็จะเห็นนำกันพี่น้องเนาะ สำหรับฮานอยของช่างเสถียรนะพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มื้อวันที่สิบสี่ถือโอกาสลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเร็วๆนะครับอยู่ภายในวัด นะครับอ่าข้างถนนใหญ่พี่น้องเนาะก่อนที่ไป อ่าติดตามตัวดีโค้งสุดท้ายของปู่เจริญโดยอาจารย์แดงแล้วก็อาจารย์สมหวังแล้วก็พ่อสารคามนะครับมื้อนี้ติดตามโค้งสุดท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับหลังจากชมคลิปของอาจารย์เสถียรฮานอยมือประจำวันที่สิบสี่พฤษภาคมแล้วพี่น้องนะครับ เข้าไปติดตามนะครับโค้งสุดท้ายเลขใหญ่งวดประจำที่หนึ่งเอางวดประจำที่สิบหกพฤษภาคมที่มาตัวใดที่ปังตัวใดพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับถือโอกาสลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเร็วๆนะครับงวดประจำวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องนะครับเลขของอาจารย์ช่างเสถียรนะพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นมา ตัวใดพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันเพิ่นรูดตัวใดพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันสำหรับมือนี่นะครับจัดให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคน นะครับสำหรับผู้ที่มักฮานอย นะครับเนาะ เอาสำหรับเลขของอาจารย์เสถียรนะครับรูดที่หลักสองเด้อพี่น้องเด้อมือนี้รูดที่หลักสองนะครับเอามาตอนพี่ตอนน้องฝากป่าฝากลุงสุขุทุกคนนะครับรูดหลักสองงวดประจำวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกช่างเสถียรฮานอยพี่น้องนะครับแตกทุกมือแตกทุกวันพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งบรรยากาศไปก่อนพี่น้องนะครับ อ่าเบิ่งบรรยากาศกันไปเล็กจักน้อยนะครับ อ่าพอได้หอดเวลาลงคลิปเบิ่งตัวเลขกันพี่น้องเนาะเขาบ่หอดเวลาก็ลงบ่ได้พี่น้อง นะครับเวลากะลงคลิปก็แปดนาทีขั้นต่ำสุดพี่น้องนะครับแปดนาทีเด้อพี่น้องเด้อขั้นต่ำสุดพี่น้องก็เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับอ่าเบิ่ง อย่างเล็กอย่างน้อยพี่น้องนะครับให้กำลังแรงใจกัน นะครับให้กำลังแรงใจทั้งช่องน้อยๆทวีคนเดิมนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาก็ขี่รถมอไซค์ไปหาตัวเด็ดตัวดีมาให้พี่ให้น้องมาตอนป่าตอนลุงฝากป่าฝากลุงสุขุทุกคนมื่อนี้เดินทางไปสารคามพี่น้องนะครับแวะลงคลิปฮานอยของอาจารย์เสถียรอยู่ที่ อ่าบ้านฝางดอนมงพี่น้องให้พี่น้องได้ชมได้ฟังได้เบิ่งนำกันเร็วๆเพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเนาะเพราะว่าฮานอยมันมีอ่าลงมือเดียวพี่น้องนะครับ ลงช่วงเที่ยงนี่ก็สิเรียกประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงพี่น้องนะครับพี่น้องก็จะได้เบิ่งสั้นๆเลขก็จะออกสี่โมงแลงนะครับพี่น้องเนาะ เอารีบลงให้พี่น้องอีกที่ได้เบิ่งนำกันสำหรับฮานอยมือนี้นะครับ รูดที่หลักสองพี่น้องนะครับก็สองห้า สองห้าห้าสองสองสี่สี่สองสองสามสามสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองได้พี่น้องเด้อสำหรับหลักสองพี่น้องนะครับเน้นที่หลักสองพี่น้องเนาะสองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองห้าห้าสองสองสี่สี่สองสองสามสามสองสองหกหกสองพี่น้องนะครับตัวร่องตัวกันก็คือสามห้า กับสามแปดกับแปดห้าได้พี่น้องเด้อนี่คือชุดเต็มนะครับชุดเต็มชุดใหญ่ชุดเต็มได้พี่น้องเด้อจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันสำหรับฮานอยงวดประจำวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับสำหรับฮานอยมือวันที่สิบสี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับคือมือนี้นะครับมือเรียกตั้งคือมือนี้มือที่สิบสี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับรูดที่หลักสองนะครับสองสี่สองสามสองหกสองห้าสองเจ็ดสองแปดนะครับตัวกันตัวรองก็คือตัวสำรองก็คือสามห้าสามแปด แปดห้าได้พี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องไปจัดนะครับ พี่น้องมักพี่น้องก็จัดได้พี่น้องเด้อนะครับนอกสำหรับฮานอย มือนี้เอามาตอนพี่ตอนน้องสุขุทุกคนพี่น้องนะครับหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจพี่น้องเนาะสำหรับฮานอยมือประจำที่สิบสี่ นะครับ ปังทุกมือพี่น้องหมู่บ้านนี่ก็เข้าที่ แปดหกหกแปดพี่น้องนะครับเมื่อก่อนในเขาที่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับเมื่อก่อนในเขาที่สี่หนึ่งเมื่อนี้ที่เขาตัวใดนะครับที่เขาตัวรูดหรือที่เขาตัวร่องพี่น้องติดตามเบื้องน้ำกันนะครับ เก้าชุดเก้าหางพี่น้องนะครับเจ้าชุดเก้าหางเลยพี่น้องเด้อนะครับส่วนสองห้าห้าสองแล้วลืมเขียนพี่น้องนะครับก็เลยเอาไปเขียนไว้บางข้างบนให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน นะครับเก้าชุดเก้าหางสลับฮานอยงวดประจำวันที่สิบสี่ นะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรีบลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันของช่างเสถียรฮานอยได้อพี่น้องเด้อนะครับมือนี้รูดที่หลักสองพี่พี่น้อง นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับที่รับพี่น้อง นะครับแคปประท่านก็เขียนไว้เด้อพี่น้องเด้อเขียนเอา นะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง นะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่เขามาติดตามทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าจะได้มีมากพี่น้องนะครับเฮงๆปังๆงวดประจำที่สิบสี่พี่น้องนะครับช่วงสี่โมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งพี่น้องนะครับพี่น้องเฮงๆปังๆกระเป๋าตุงๆเด้อนะครับเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำ บ่ขาดสอสายพี่น้องนะครับสำหรับฮานอยนะครับเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนรักแรงใจที่เขามาติดตาม รับชมทำช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้อง นะครับมักแล้วเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดรูปกระดิ่งกด อ่ารูปติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับเพื่อลงคลิปใหม่ๆพี่น้องจะเห็นก่อนหมู่ก่อนผู้ใดพี่น้องถ้าพี่น้องกดติดตามไว้นะครับฝากฟรีฝากน้องสุขุสุขคน นะครับให้กำลังแรงใจช่องน้อยๆช่องทวีคนเดิมนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอก็หอยขอแขนน้ำปลาน้ำลุงน้ำพี่น้ำน้องสุขุสุขคนช่องน้อยๆช่องนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเป็นลูกเป็นหลานเป็นหวานในสวนพี่น้องนะครับได้ตัวดีตัวดีพาทั้งใดจากอาจารย์ใดที่รีบลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกัน ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง อาจารย์ทุกๆแนวทางทุกๆอาจารย์เด้อนะครับที่ท่านยังให้ความหักความเพลงนะครับที่ท่านยังให้ความเมตตาความสงสารกับทางช่องน้อยๆช่องนี้โดยดีมาตลอดนะครับทุกอาจารย์ที่ท่านให้แนวทางตัวเลขตัวเด็ดตัวดีนะครับเลขคำนวณเลขสูตรเลขความฝันนะครับที่ส่งมาให้ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับขอให้อาจารย์ทุกๆอาจารย์อยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าจะได้ความไข่อย่าจะได้มีมาเด้ออาจารย์เด้อนะครับขอบพระคุณนะครับที่ท่านให้ความเมตตาความหักความแพงโดยดีมาตลอดนะครับผมทวีคนเดิมจะขอจบคลิป ช่างเสถียรฮานอยงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้เพิ่นให้รูดที่หลักสองนะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งสิมาตัวใดที่เข้าตัวใดพี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อผมเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องเพียงเท่านั้นนะครับพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านเบิ่งเป็นความสุขความบันเทิงครับบ่มักพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจลุงป้าสู้คู่สุขคนสำหรับจุดนี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิปฮานอยของอาจารย์เสถียรไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งสู้คู่สู้คนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ